เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะฮะเราก็ยังคงอยู่กับตัวเกม Dragon Traveler ที่มีกำหนดการเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณวันที่ 13 มกราที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเรามี 5 ข้อที่ควรรู้ก่อนเล่น Dragon Traveler และจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งหนึ่งใน 5 ข้อนี้นะครับมีเรื่องของกาชา และก็เพชรฟรีภายในเกมกันด้วยว่าเราสามารถหาได้จากไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์ในคนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับเรื่องแรกที่คุณควรรู้นะครับผมนั่นก็คือกาชาในช่วงต้นเกม ต้องบอกกันเพื่อนเลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมีการเคลมในเรื่องของกาชาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยสูงสุด 1,000 ครั้งพร้อมกับการแจกตัวละครระดับ SSR 1 ตัวนั่นคือแม่เสือสาว ซึ่งตำแหน่งน้องนะครับมาในรูปแบบของ Assassin นะครับไปล้วงแนวหลังทำ damage ใส่พวกตัว support นะครับตัว heal ที่อยู่ด้านหลังหรือว่าตัวเวทก็ตามครับเพียงเพื่อนๆนะครับ login วันที่1นะครับก็จะได้ 10 ใบวันที่ 2 และวันที่3ครับคุณจะได้รับตัวละคร 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับครับสูงสุดอยู่ที่กี่วันนะครับเนี่ยเลื่อนไปเลยครับปึ๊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 บโอ้โห คือเยอะมากๆครับคือคุณเล่นระยะยาวไงคุณก็มีกาชาสุ่มฟรีวันละ 10 ครั้งแน่นอน นอกจากกาชาครับเพื่อนๆยังมีในส่วนของยาสกัดวิญญาณ แตรทองคำนะครับแล้วก็ทรัพยากรอื่นๆอีกเพียบครับ สูงสุดอยู่ที่ 100 วันนะครับแค่เข้าเกมคุณก็ได้รับสิ่งเหล่านี้ไปแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่โคตรดีมากๆครับผมนี่เห็นไหมโคตรเยอะเนี่ยกดรับได้เลย เห็นไหมเราก็จะได้รับตัวละครมา นี่ได้รับแตรนะครับผมนี่กาชานะครับโอ้โหกดรับมาแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำต่อนะครับผมเมื่อเราได้กาชาเราจะต้องไปทำการอัญเชิญนะครับสำหรับการอัญเชิญฮีโร่ครับตัวเกมจะมีในส่วนของระบบการการันตีหรือว่าการอธิษฐานให้กับเราด้วยนะครับในรูปแบบของการการันตีครับผมก็จะมีการการันตี SSR นะครับเมื่อสุ่มครบตามเงื่อนไขที่กำหนด นอกจากนี้ครับตัวเกมยังมีระบบในส่วนของการอธิษฐานตัวละคร ซึ่งเพื่อนๆนะครับต้องทำการสุ่มเนี่ยครบ 40 ครั้ง เพื่อที่เพื่อนๆนะครับสามารถเพิ่มรายการปรารถนากับฮีโร่ที่เพื่อนๆต้องการนะครับว่าเอ้ยเพื่อนๆอยากได้ตัวละครอะไร อยากได้ตัวไหนก็สามารถเพิ่มรายการอธิษฐานได้เลย แล้วก็จะมีการอัญเชิญอธิษฐานนะครับผมในที่เราสามารถเอาแต้มเนี่ยไปแลกตัวละครที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็สามารถกดสุ่มได้เลย ส่วนรายละเอียดตู้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตอีกทีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวละคร SR แล้วก็โอกาสที่จะปรากฏนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.0632%และโดยภาพรวมของตัวละครระดับ SR เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3%นั่นเองนะครับ อันนี้คือกาชาในช่วงต้นเกม ซึ่งบอกเลยครับว่าเราสามารถสุ่มหรือใครคิดจะ reroll ID นะครับ ก็สามารถรีได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 2 นั่นคือการฟาร์มเพชรภายในเกมสำหรับการฟาร์มเพชรภายในเกมครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกมเป็นการแนวไต่ด่านไปเรื่อยๆ มีระบบ AFK มีการหาทรัพยากรและคอนเทนต์ภายในเกมโคตรจะเยอะมากๆครับ นอกจากนี้ครับในช่วงเริ่มต้นตัวเกมมีการแจกของรางวัลให้กับเพื่อนไม่ว่าจะเป็น item code หรือว่าของรางวัลอื่นอีกเพียบ ไว้ในวันที่ตัวเกมเปิดให้บริการ ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่สิ่งแรกที่เราจะได้รับเลยนะครับนั่นคือทุกครั้งที่เพื่อนๆนะครับทำการไต่ stage หรือว่าไต่ด่านไปเรื่อยๆครับในการผ่านด่านแต่ละครั้งครับเพื่อนๆจะได้รับเพชรในการผ่านด่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นแต่ 13-12 นะครับ 16 20 24 28 32 ซึ่งระยะในการผ่านเนี่ยมันไม่ได้เว้นกว้างขนาดนั้นครับคือผ่านไป 2-3 ด่านคุณก็ได้รับเพชรแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับในกรณีที่คุณเป็นสายฟรีนะครับการไต่ด่านในช่วง phase แรกนะครับผมรับไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวน้อง Siegfried นะครับอันนี้คือตัวละครที่เพื่อนๆจะได้ทุกคนนะครับใครผ่านด่านไปได้ไกลก็จะได้มาเลย 1 ตัว หรือใครจะเลือก reroll หาตัวละครน้องก็ได้เช่นเดียวกันครับตัวละครในเกมเนี่ยมีตัวละครน่าใช้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใครที่ request ในเรื่องของทีมเริ่มต้น เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับก่อนที่ตัวเกมจะทำการเปิดให้บริการนั่นเองนะครับก็สามารถหาได้นะครับผมแล้วก็ในการผ่านด่านแต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้รับเพชรและนี่ครับเป็นแค่ของวันภาพรวมเท่านั้นครับในการผ่านด่านจริงๆ ในการไต่ stage แต่ละครั้งเนี่ยคุณก็จะได้รับของรางวัลจากการผ่านด่านในแต่ละรอบอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยมีการแจกของให้กับเราเนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับในการไต่ stage หรือใครคิดจะ reroll หาตัวละครในช่วงเริ่มต้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของการพัฒนาฮีโร่นะครับก็จะมี 4 step หลักๆ ที่ควรรู้นะครับ อันดับแรกครับมันก็จะเป็นในเรื่องของการอัพอุปกรณ์นะครับอัพอุปกรณ์ในที่นี้ครับก็คือการหาอุปกรณ์สวมใส่ให้กับฮีโร่ในแต่ละตัว ซึ่งอุปกรณ์ครับก็จะเป็นเซตพื้นฐานที่เรารู้จักกันดีครับไม่ว่าจะเป็นพวกเซต crit rate crit dam attack def SP ฟื้นฟู debuff ต่างๆนะครับก็จะมีเซตเหล่านั้นให้เราใส่นะครับซึ่งเวลาเราใส่ครับมันก็จะมีในเรื่องของการตีบวกนะครับการตีบวกเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของโบนัสเซตนะครับที่เป็นการตีบวกตามเงื่อนไขครับเช่นบวก5บวก10บวก15 20 มันจะเป็นโบนัสที่เราจะสามารถได้รับในส่วนของ status ภาพรวม และก็ ยังสามารถเลือกในส่วนของเซตที่เราต้องการได้อีกด้วย นอกจากในส่วนของอุปกรณ์แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของฟังก์ชันของการอัพดาว การอัพดาวที่นี้ครับนั่นคือเพื่อนๆต้องใช้ในส่วนของตัวละครซ้ำของแต่ละตัว ซึ่งจำนวนการใช้ตัวละครซ้ำเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทีนะครับว่าจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวละคร และเราจะต้องใช้ซ้ำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะอัพเต็มนะครับ การอัพเต็มนะครับผมก็จะเป็นเทพตัวจริง เมื่อเราอัพดาวเต็มแล้วนะครับมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับผมมันก็ยังสามารถอัพต่อไปได้ สัญลักษณ์ดาวเต็มจะเป็นแบบนี้นะครับออกแนวรุ้งๆนะครับผม แล้วก็เมื่อเต็มแล้วนะครับคุณจะต้องทำภารกิจเพื่อทำการปลุกพลังตัวละครนะครับ ซึ่งมันจะสามารถปลุกระดับของตัวละครได้ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของ skill ตัวละครของเราได้ด้วยนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นธาตุอะไรนะครับ จะเน้นในส่วนของพลังโจมตี หรือว่าจะเน้นในส่วนของเพิ่มค่า critical จะเล่นในส่วนของป้องกันนะครับ หรือว่าโจมตีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับนั่นคือคลาสภายในเกมนะครับ ซึ่งตัวเกมมันจะมีในส่วนของการอัพคลาส การอัพคลาสในที่นี้นะครับผมก็มันจะมีเลเวลในการอัพนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกอัพได้ทั้งหมด 4 คลาสนะครับ นั่นคือการ์ด แท้งนะครับ นักฆ่า นักธนู นักเวท หรือว่าคุณจะอัพนักรบ หรือว่า healer ก็ได้นะครับ แต่เมื่อในการอัพครับ คุณจะต้องทำการปลดล็อก healer ของสายนั้นกันก่อนนะครับ และก็การอัพคลาสเนี่ยสามารถอัพได้ถึงเลเวล 50 นั่นเอง ในการอัพคลาสแต่ละครั้งครับจะส่งผลต่อเลเวล skill ของตัวละครของเรากันด้วยนะครับผม และที่สำคัญครับเลเวล skill ยิ่งสูง ยิ่งทำให้ตัวละครเหล่านั้นนะครับทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวไว้เจาะลึกใน part ต่อไปนะครับผม และนี่ครับก็คือการอัพและการพัฒนาตัวละครภายในเกม Dragon Traveler อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 4 ก็คือการฟาร์มทรัพยากรภายในเกม ต้องบอกเพื่อนเลยนะครับว่าคอนเทนต์ภายในเกมมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆครับ อันดับแรกครับนั่นคือการไต่ด่านเราสามารถจัด formation นะครับดูรูปแบบการโจมตี skill ของสายอาชีพต่างๆ ได้สำหรับใครที่ไม่ได้มีพื้นฐานเลย สามารถจัดตำแหน่งนะครับแล้วก็สามารถดูได้ว่าเอ้ยเนี่ยตัวที่เราวางเนี่ยมันจะทำการโจมตีตัวไหนถ้าเราอยากจะตีตัวหลังสุดเราก็ต้องวางตัวนี้เราโจมตีตัวเวทใช่ไหมตัวนี้เป็นแท้งครับตัวที่จะมาตีแท้งมีใครบ้างครับก็จะเป็นแถวกลางทั้งหมดเลย นี่ก็แท้งเหมือนกันก็จะเป็นแถวกลางทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือการจัด formation แล้วเวลาเราจัด formation ได้แล้วนะครับมันก็จะมีในเรื่องของพลังโหมดก็จะมีให้เราเลือกเช่นเดียวกันในส่วนนี้ครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยถ้าเราพลังน้อยกว่าเราจะแพ้พลังที่มากกว่า ส่วนต่างของพลังมันมีนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเราจัด formation ดีๆเพื่อนๆสามารถเอาชนะพลังที่สูงกว่าได้แน่นอนนะครับเมื่อเราได้ formation เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดต่อสู้กันได้เลย และข้อดีอย่างหนึ่งครับคือตัวเกมนอกจากจะมีในส่วนของ skip แล้วนะครับมีเร็วแล้วยังมีในส่วนของการย่อหน้าจอไว้ทุกคนเรียกง่ายว่าระบบ AFK เขาจะทำการไต่ด่านต่อเนื่องให้เราเลยนะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเฝ้าหน้าด่านนะครับสามารถไปลงคอนเทนต์อื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่ ขอภารกิจรายวันนะครับรายสัปดาห์นะครับความสำเร็จในการเติบโตอันนี้แหละครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะถ้าเรากดรับนะครับระดับของเราก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็รับแต้มไปเลยปุ๊บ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  เราก็ต้องทำภารกิจตามนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วเมื่อระดับเราเติบโตขึ้นนะครับตัวละครของคุณเนี่ยก็จะไประดับที่สูงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการท้าทายชั้นต่างๆมีหอคอยให้เพื่อนๆไต่กันด้วยนะครับยิ่งไต่สูงเพชรที่คุณจะได้รับก็จะกลับมาเช่นเดียวกันเห็นไหมตอนนี้ผมผ่านปุ๊บมันก็จะมีการเพิ่มระดับในส่วนนี้เพิ่มเติมและในการไต่ด่านเนี่ยยังมีในส่วนของการ setting skill ด้วยนะครับว่าเอ้ยเนี่ยเราจะให้ skill ตัวไหนเริ่มก่อนแล้วก็การต่อสู้เนี่ยสามารถกด auto ได้นะครับแล้วทุกครั้งที่เราชนะเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลในการผ่านด่านนั่นเองเห็นไหมเป็นเพชรแล้วก็เศษชิ้นส่วนตัวละครสามารถดู damage ได้เลยนะครับว่า damage ฝั่งเราเนี่ยใครทำ damage มากที่สุดในส่วนนี้ก็สามารถไต่ไปได้เรื่อยๆนะครับตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยนะฮะ ในเรื่องหลักเราก็ตะลุยยาวๆครับไม่ต้องซีเรียสนะครับบอกเลยว่าตัวเกมออกแบบระบบให้เราสามารถเคลียร์แต่ละอย่างเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งบอกเลยครับว่าใครที่แบบอยากจะเก็บหลายคอนเทนต์หรือว่าอยากจะไปทำอย่างอื่นฆ่าเวลาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญครับทุกอย่างที่ทำจะได้รับเพชรกลับมาและคอนเทนต์ต่างๆในเกมมีให้เราทำเยอะมากๆครับจะเป็นคอนเทนต์ที่ใช้เวลาหรือจะสาย AFK ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้สนุกเช่นเดียวกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเกม Dragon Traveler ที่มีกำหนดการเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ไทยในวันที่ 13 มกราคมที่กำลังจะถึงนี้สำหรับวันนี้ครับผิดพลาดการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันในตัวเกม Dragon Traveler สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ